เน
Nene_Nana dekfadd
นาน่า พี่พริ้งพราวด์ at เชียงคาน วันนี้มีโอกาสได้พาพี่พริ้งพราวมาเที่ยวเชียงคานจ้า มาถึงก็ที่นี่เลยบ้านติดดินเชียงคาน พาพี่พริ้งพราวมาดูวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มีหมอกด้วยนะริมน้ำโขง
โบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ้านติดดินเชียงคานบรรยากาศติดริมน้ำโขงสวยงามมาก เป็นน้ำโขงทางโค้งด้วยนะ ที่เห็นฝั่งตรงข้ามนั่นคือประเทศลาวนะทุกคน
น้องอยู่ไหนครับวันนี้ น้องอยู่ไหนคะ เชียงคานเหรอคะ สวยไหมแม่น้ำสวยไหมลูก สวยมากเราจะชี้ไปสิตรงไหนสวย ว้าว สวยจริงๆ
Location ก็เลยมาทางแก่งคุดคู้ ไม่ไกลมากจากตัวเมืองเชียงคาน บรรยากาศร้านตกแต่งให้เข้ากับธรรมชาติมากเลย ส่วนมากทำจากไม้ไผ่ ดูแบบเข้ากันดีมากสุดๆ
อะไรนะ
หนูยังลงได้อยู่
ลงได้จริงเหรอ
จริง
มันสูงมากเลยนะ โอ้โห
นี่
อากาศดีแบบนี้ มีคนอารมณ์ดีวิ่งไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
อันนั้นแม่น้ำอะไรลูกรู้ไหม แม่น้ำอะไรรู้ไหม แม่น้ำโขง ใช่ บ๊ายบายหน่อยสิ
ตรงนี้ ไม่ใช่ถ่ายด้วยกันไง
สวัสดีครับ วันนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ใช่เชียงคาน
เชียงคานมีแม่น้ำสวยมากเลยเนาะ
ใช่ดูดอกไม้สิ
ดอกไม้ด้วยสวยมากเลย ไว้ โอ้โห วันนี้อากาศดีมากเลยเนาะ ไม่มีแดดด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ ดูภูเขาสิ
โอ้โห
สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
ไปกันต่อเลยที่ฟาร์มแกะนะครับ ฟาร์มแกะเชียงคาน ทุ่งหญ้าสีเขียวท้องฟ้าสดใส
พี่พาว
เหล่าฝูงแกะมากมา ยกับพี่พริ้งพราวในชุดสีชมพู
say hello หน่อยลูก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน ฟาร์มแกะหรือเปล่า
ปิ้วปิ้ว
ไหนชี้ไปทางดอกไม้นี่ดอกไม้สวยมากเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ โอเค ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลำฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้มีอะไรครับ ลองมือไปลุงแล้วลูก สวยมาก โอ้โห ไม่ใหญ่ พี่พาวหันหน้ามาบ๊ายบายเลย ได้เพื่อนด้วย เจอกันแป๊บจะได้เพื่อนแล้ว ฟาร์มแกะเชียงคานครับ อากาศดี อากาศดีมาก
พี่พาวจะบินแล้ว
ลองหาแม่เหรอ แม่
ตัวนี้มี ตัวเลยอ่ะ
ตัวอะไรเหรอ
จบทริปนี้เชียงคาน แฮปปี้กว่าลูกก็พ่อนี่แหละ ก่อนกลับบ้านแวะถ่ายรูปคาเฟ่กันหน่อยนะครับ Flower Cafe ไว้มาเที่ยวกันอีกนะครับพี่พาว เจอกันคลิปหน้าจ้า